วัยรุ่นลูกเจ้าของฟาร์มกุ้ง ถูกทรชนอุบาทฉุดไปชำเรา ยัดเยียดความเป็นผัวให้ สาวขัดขืนคว้าไม้ฟาดเปรี้ยงสลบเหมือด จับลอกคราบเกลี้ยง ยัดใส่กระสอบปุ๋ย มัดด้วยสายไฟโยนลงไปในคลอง กลายเป็นศพขึ้นอืดลอยน้ำ เรียกหาความเป็นธรรม ตำรวจตามล่าได้3สารภาพร่วมกับพวกอีก6คน ซึ่งหลบหนีไปได้ ชำเราก่อนที่จะสังหารจับยัดกระสอบปุ๋ย พฤติการของแก๊งทรชนกลุ่มนี้ชำเราแล้วปิดปากสาวเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย เพื่อสนองตัณหา สาวขัดขืนเลยถูกเก็บปิดบังความเลว แต่ก็ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 2 มีนาคม 2528 ขณะที่ร้อยตำรวจโทธวัชชัย แก้วทอง นายร้อยเวรสน.บางมด แขวงบางมด เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เพิ่งจะมาปฏิบัติหน้าที่ในตอนเช้า ท่ามกลางอากาศอันเต็มไปด้วยควันของกรุงเทพ ก็ได้มีชาวบ้านวิ่งกระเหือดกระหอบเข้ามาด้วยความรีบร้อน พร้อมกับเสียงออกจากปากอย่างกระท่อนกระแท่น หมวดครับ คนตายครับหมวด ที่ไหน เมื่อไหร่ คนตายเป็นใคร หมวดหนุ่มรีบถามอย่างรวดเร็ว อยู่ที่ศาลาท่าน้ำใกล้โรงพักนี่เองครับ พร้อมกับชี้นิ้วให้นายตำรวจหนุ่มมองตาม เมื่อได้ทราบดังนั้น ร้อยตำรวจโทธวัชชัย จึงได้รีบรายงานให้ พันตำรวจโทณัฐีวงศ์สถาพร สารวัตรใหญ่ทราบ แล้วรุดไปที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสน.พร้อมด้วยนายตำรวจอีกหลายนาย เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่พบศพหญิงสาว มีกระสอบปุ๋ยขนาดใหญ่คลุมอยู่ และลอยอยู่เหนือพื้นน้ำ มีสายไฟพันรอบกระสอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการลากกระสอบปุ๋ยขึ้นมาจากน้ำ เมื่อทำการเปิดปากกระสอบออก เจ้าหน้าที่หลายคนถึงกับผงะหงาย เพราะกลิ่นจากสิ่งของในกระสอบปะทะเข้าจมูกอย่างจัง ต้องเอามืออุดเป็นการใหญ่ ศพสาวผู้ตายอยู่ในสภาพล่อนจ้อน ไม่มีผ้าติดกายสักชิ้น ที่กระสอบปุ๋ย มีชิ้นส่วนติดที่กระสอบปุ๋ยหลายแห่ง จากการชันสูตรเบื้องต้นพบว่า สาวผู้ตายมีรูปร่างท้วม ผิวขาวสูงประมาณ 150 เซนติเมตร ไว้ผมยาวแค่ไหล่ หน้าอกเล็ก มีแผลเป็นที่น่องขวา ไว้เล็บยาว แต่ไม่ทาเล็บ ที่ศีรษะ ถูกตีทัดดอกไม้ด้วยของแข็ง เป็นแผลยาวประมาณ 1 นิ้ว อายุประมาณ 17-18 ปี ที่ศพของสาวผู้ตาย ไม่พบหลักฐานใดๆเหลืออยู่ จึงไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหน และสาเหตุที่ถูกฆ่าตาย เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าตายมาแล้วไม่น้อยกว่า 2-3 วัน ก่อนที่จะมีคนมาพบศพ ทางด้านพันตำรวจโทณัฐีวงศ์สถาพร สารวัตรใหญ่บางมด ได้เปิดเผยหลังจากดูศพแล้ว เชื่อว่า ที่ชอบเที่ยวตามลานสเก็ตเป็นคนต่างจังหวัดและมีหลายรายที่มาแจ้งลูกสาวหาย แต่เมื่อทำการติดตามไปปรากฏว่าไปเจอตามบ้านเพื่อนและญาติพี่น้อง ซึ่งทำความผิดหวังและเสียเวลา นอกจากนี้แล้วยังได้รับการช่วยเหลือตรวจสอบดูสถานที่เกิดเหตุ จากสถานที่ใกล้เคียงเพราะไม่แน่ใจว่า สาวผู้ตายจะถูกสังหารในบางมดเพราะลำคลองมีน้ำไหลผ่านตลอด มีทางออกได้หลายทาง มีเขตติดต่อหลายท้องที่เช่น ราชบูรณะทุ่งครุบางขุนเทียนท่าข้าม แถมตามริมคลองก็เป็นสวนส้ม ไม่มีทางที่รถจะเข้าไปถึงในคลองได้ มีแห่งเดียวเท่านั้นที่มีคลองลงได้ก็คือ เขตท้องที่สน.ราชบูรณะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่คนร้ายเอาศพไปทิ้งไว้ที่นั่นแต่ศพอาจจะลอยมาที่บางมด ในการสอบสวนชั้นต้นทางเจ้าหน้าที่ลงความเห็นว่า สาวผู้ตายอาจจะถูกหนุ่มที่รู้จักกัน หลอกมาทำมิดีมิร้ายแต่มาเจอพรรคพวกอีกหลายคนที่รออยู่แต่สาวไม่ยอม เลยถูกทำร้ายแล้วชำเราจนสลบกลุ่มคนร้าย คงคิดว่าสาวเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายตายแล้วกลัวความลับถูกเปิดโปงจึงจับยัดใส่กระสอบปุ๋ยแล้วนำไปโยนในคลองเพื่ออำพรางคดี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกติดตามตามที่ต่างๆแต่ก็ยังมืดมน ต่อมาเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2528 เวลา 9 นาฬิกานางสมบัติอายุ 53 ปีพร้อมด้วยนายพยอมอายุ 42 ปีสองสามีภรรยาเจ้าของฟาร์มกุ้งย่านคลองประมงอยู่ในแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและนางละเมาะอายุ 48 ปีได้เข้าพบกับพันตำรวจโทณทีวงศราภรณ์ สารวัตรใหญ่บางมดแจ้งว่าสงสัยศพที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพบ อาจจะเป็นนางสาวสมพิษ บุตรสาววัย 18 ปี ที่หายออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2528 ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวนายพยอมและนางสมบัติ ไปพบกับพันตำรวจเอกอุไรศรีอุไร และพันตำรวจเอกรังสิตยานุไทยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีผู้ควบคุมคดี โดยสองสามีภรรยาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2528 นายสมนึกลูกชายวัย 17 ปีของนายพยอมได้อ่านหนังสือพิมพ์และเกิดสงสัยว่า สาวผู้ตายจะเป็นพี่สาวของตนเอง ที่ทำงานอยู่ที่ฟาร์มกุ้งของพ่อแม่แต่นิสัยของนางสาวสมพิษชอบเที่ยวเตร่ตามบ้านเพื่อนๆในย่านปากน้ำและพระประแดงเป็นประจำ การไปแต่ละครั้ง จะหายตัวไปหลายวันโดยการนำของมีค่าเช่นสร้อยแหวนนาฬิกาและเงินจำนวนหลายพันติดตัวไปแต่ทางบ้านก็ไม่ได้ว่ากล่าวอะไร เพราะเห็นว่าโตๆกันแล้ว ประกอบกับนางสาวสมพิษไม่เคยมีเรื่องเสียหายในการเที่ยวเตร่มาสู่ครอบครัว และมักจะไปนอนค้างที่บ้านของนางละเมาะซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของนางสาวสมพิษ จนเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2528 นางสาวสมพิษก็ได้ออกไปเที่ยวเตร่อีกเช่นเคยโดยได้นำเงินติดตัวไปหลายพันบาทพร้อมด้วยสร้อยคอทองคำหนัก2 สลึง1 เส้น แหวนหนัก2 สลึง2 วง นาฬิกาเรือนทอง1 เรือนรวมมูลค่าประมาณ 12,000 บาท โดยบอกว่าจะกลับมาให้ทันเผาศพญาติในวันที่ 3 มีนาคมแต่ก็หายไปโดยไม่มีวี่แวว และทางญาติพี่น้องเอะใจว่าศพที่พบอาจจะเป็นนางสาวสมพิษเนื่องจากรูปพรรณสันฐานที่ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์ได้นั้นตรงกับนางสาวสมพิษบุตรสาวที่หายตัวไป ต่อมา เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ของวันที่ 8 มีนาคม 2528 ทางพันตำรวจเอกอุไร จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ นำนายพยอมและนางสมบัติไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อขออนุญาตขุดศพที่ทำการฝังที่วัดดอนเนื่องจากอยู่ในสภาพที่เน่าจนไม่อาจเก็บเอาไว้ได้ทั้งหมดจึงได้ตัดเอาชิ้นส่วนที่เป็นศีรษะไว้เพื่อให้ผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นญาติที่มาติดต่อได้ดูเมื่อนางสมบัติเห็นใบหูข้างซ้ายมีลักษณะหลุบลงมาเป็นตำหนิประจำตัวนางสาวสมพิษตั้งแต่เล็ก นางสมบัติถึงกับร้องไห้โฮด้วยความเศร้าโศกอีกอย่างหนึ่ง ที่ทางญาติมั่นใจว่าเป็นนางสาวสมพิษคือฟันปลอมข้างบนด้านซ้ายมีลักษณะถอดได้เหมือนกับของนางสาวสมพิษด้วย จึงทำให้เชื่อว่าไม่ผิดตัวอย่างแน่นอน ส่วนสาเหตุการสังหารและกลุ่มทรชนที่ลงมือสังหารเป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังสืบหาสาเหตุต่อมาเจ้าหน้าที่สอบสวนได้ทราบว่านางสาวสมพิษผู้ตาย ได้ถูกชำเราแล้วคนร้ายได้ใช้ของแข็งฟาดหัว แล้วจับยัดใส่กระสอบปุ๋ย ที่โรงเรียนวัดพุทธบูชา ซึ่งบริเวณดังกล่าวอยู่ในเขตท้องที่รับผิดชอบ ของพันตำรวจโทวิทยาวงไพบูลย์สารวัตรใหญ่สน.ราชบูรณะ แต่ศพของผู้ตาย ได้ลอยมาขึ้นที่ใกล้ศาลาท่าน้ำของสน.บางมดดังนั้น ทางสน.บางมดจึงได้มอบคดีให้ทางสน.ราชบูรณะดำเนินการ ต่อมาวันที่ 14 มีนาคม 2528 พันตำรวจโทวิทยาวงไพบูลย์สารวัตรใหญ่สน.ราชบูรณะ พันตำรวจตรีวรชัยคงทนสารวัตรปราบปรามร้อยตำรวจเอกอานัทเกตมณี รองสารวัตรปราบปรามได้สืบทราบว่ากลุ่มคนร้ายที่ร่วมลงมือสังหารนางสาวสมพิษนั้นเชื่อแน่ว่าจะต้องเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีประวัติในย่านหมู่บ้านบางมดแลนด์ จึงได้ส่งสายสืบติดตามดูและได้ทำการจับกุมตัวนายวิโรจน์และนายวสันต์ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุมาทำการสอบสวน นายวสันต์และนายวิโรจน์ได้ให้การปฏิเสธในตอนแรกแต่ด้วยความสามารถของเจ้าหน้าที่ จึงทำให้ผู้ต้องสงสัยรับสารภาพ และได้ให้การซัดทอดถึงพรรคพวกที่ร่วมกันลงมือสังหารนางสาวสมพิษว่า มีนายสมชาย และพลไพบูลย์ซึ่งเป็นตำรวจตระเวนชายแดนประจำจังหวัดปราจีนบุรีดังนั้นร้อยตำรวจเอกอานัท จึงติดตามไปที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อควบคุมตัวพลไพบูลย์ซึ่งอยู่ในระหว่างการฝึกอบรมอยู่ที่เมืองอุบลราชธานี และยังได้จับกุมนายสมชายซึ่งเป็นแก๊งเดียวกันและได้หลบหนีไปอยู่ที่บ้าน อยู่ในหมู่ที่ 6 ตำบลโรงช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ นายวสันต์ให้การรับสารภาพโดยสิ้นเชิงว่า เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2528 เวลาประมาณ 1 นาฬิกาขณะที่พวกตนซึ่งมีนายสมชาย นายวิโรจน์ และที่หลบหนีไปได้ ได้มากินเหล้ากันที่ร้านอาหารสายชนและได้พบกับนางสาวสมพิษ ที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง นายวสันต์จึงได้เข้าไปตีสนิทด้วย และได้พานางสาวสมพิษมาที่โรงเรียนวัดพุทธบูชาแล้วบังคับขืนใจนางสาวสมพิษส่วนนายวิโรจน์ได้มายืนดูอยู่หลังจากที่ได้ร่วมรักกันไปแล้วจึงไม่ยอมให้นายวิโรจน์ร่วมรักด้วย ด้วยความโมโหนายวิโรจน์จึงเดินไปหยิบไม้ที่วางอยู่ในห้องมาฟาดกระหน่ำนางสาวสมพิษทันที ทำให้นางสาวสมพิษสลบแน่นิ่ง ขณะนั้นนางสาวสมพิษยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้น นายวสันต์และนายวิโรจน์และกลุ่มพรรคพวกได้เกิดความกลัวความผิดและถ้าหากว่าปล่อยนางสาวสมพิษทิ้งไว้ถ้าฝืนขึ้นมา เรื่องจะต้องแดงอย่างแน่นอนและจะต้องถูกตำรวจจับไปกินข้าวแดงในคุกอย่างแน่นอน เมื่อคิดได้ดังนั้นนายวิโรจน์ จึงได้ไปหากระสอบปุ๋ยมาและช่วยกันจับร่างที่เปลือยเปล่าของนางสาวสมพิษซึ่งยังมีลมหายใจอยู่ยัดไปในกระสอบปุ๋ย แล้วหาสายไฟมามัดปากกระสอบและช่วยกันแบกกระสอบปุ๋ย ที่มีร่างของนางสาวสมพิษอยู่ข้างใน ออกมาจากโรงเรียนแล้วโยนลงไปในคลองบางมดจากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนี จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้3คน และอีก3คนได้หลบหนีอยู่ ทางเจ้าหน้าที่ ก็กำลังติดตามอย่างกระชั้นชิดเชื่อแน่ว่าจะสามารถจับตัวได้ในเร็ววันนี้ สำหรับพลไพบูลย์นั้นได้ให้การปฏิเสธในข้อหาที่ร่วมกันชำเราและสังหารนางสาวสมพิษแต่ให้การรับสารภาพในข้อหาร่วมกันชำเรานางสาวสายใจ และนางสาวน้อย สองสาวพี่น้องที่มีบ้านพักอยู่ในย่านที่เกิดเหตุแต่เหตุเกิดขึ้นก่อน ที่จะร่วมกันลงมือสังหารนางสาวสมพิษ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี กรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง ไม่ต้องรอชาติหน้าตอนบ่ายๆหรอกครับ ทรชนใจบาปพวกนี้ เมื่อจับมันมาได้ก็น่าจะจัดการเฉือนของมันทิ้งเสียค่อยส่งให้ไปรับกรรมต่อจะได้รู้จักหลาบจากจำ กับความเจ็บปวดที่ตนทำไว้กับคนอื่นบ้าง ใช่ไหมครับ ครับและนี่ก็คืออุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่ง ที่เราได้นำมาเสนอต่อท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านและสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ